และมาถึงสเก็ตส่งท้ายใครที่เคยดูงานบวชหรือว่าเคยเห็นงานบวชต่างจังหวัดนะครับ ขบวนแห่นาคนั้นจะมีแตรวงบ้างกลองยาวบ้างครับนำหน้าแต่ว่าที่ลพบุรีไปดูครับบรรยากาศนั้นโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับเพราะว่าลูกชายเจ้าของบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องเสียงเกี่ยวกับวิดีโอครับ ทำเล็กๆได้อย่างไรครับดูนะครับ ขบวนแห่นั้นไม่ใช่กลองยาวธรรมดาหรือว่าแตรวงธรรมดาครับเหมือนยกวงดนตรีมาเลยครับ มีกีตาร์มีคีย์บอร์ดมีสารพัดเครื่องดนตรีฝรั่งครับที่เหนือไปกว่านั้นก็คือมีนักร้องด้วยครับร้องกันสดๆครับดูครับ ชายหญิงเลยครับ โอ้โหคึกคักมากมีม้าแห่เข้ามาด้วยและดูครับเมื่อเข้ามาถึงในเมืองลพบุรีครับ โอ้ผู้คนแตกตื่นแม้กระทั่งลิงครับยังแตกตื่นเลยครับ พอขบวนแห่เข้ามาใกล้ๆครับฝรั่งได้ยินเสียงดนตรีเท่านั้นเองครับขยับ และเมื่อนางรำเข้าไปดูครับเต้นยั่วเท่านั้นเองครับ ได้เวลาปาร์ตี้ของฝรั่งและไทยแล้วครับ โอ้โหขบวนแห่นาคนะครับมีนักร้องสดๆแบบนี้นี่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สเก็ตข่าว
หมดเวลาของ